สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับเมษายน 2566 นะครับมัดรวม4หน่อยนะครับผม ก็แนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาตรงรอบเนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเมื่อวานนี้ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมเขียนผิดนะครับ พอดีว่า ตอนเขียนนะผมง่วงนะครับเนาะตอนเขียนผล ง่วงนะครับเขียนผิดนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ก็ผล ในรอบเฉพาะกิจนะครับ854นะครับกับ36นะครับของเราใครรูดที่5นะครับเข้าไปที่54นะครับ เนาะแต่ว่าผมไม่ได้เจาะให้นะครับอันนี้มาแค่สายรูด รอบพิเศษนะครับ300กับ81นะครับของเราไม่มีเนาะ มาได้ยังไง00นะครับ แล้วเมื่อวานนี่วันผ่าด้วยเนาะเบิ้ลมาดีมากนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ285กับ00นะครับ ของเรานะครับใครรูด5นะครับเข้าไปที่58 85นะครับเน้นๆนะครับผมเนาะในตัวเจาะ3ตัวผิดแต้มเดียวนะครับ เนี่ย เน้นรอบปกติมานะครับผม เสียดายนะครับ VIP 63442 อันนี้ไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วย สรุปแล้วมาตัวเจาะเนาะตัวเจาะ1คู่นะครับ5885นะครับแล้วก็ในรอบเฉพาะกิจสายรูดนะครับผมเนาะก็ใครมีโชคนะครับในรอบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามา ให้กำลังใจกันได้นะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับท่านใด หรือว่าพี่ๆป้าๆน้าๆอานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะก็จะเจอบ้านนะครับโชคอนันต์999นะครับผมเนาะ ก็เป็นบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับเป็นบ้านแนวทางกลุ่มด้วยนะครับเนาะท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็ บอกทักทายแอดมินได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มแนวทางนะครับหรือว่าใครไม่ชอบกลุ่มแนวทางนะครับชอบเสี่ยงโชคเนาะก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับพี่น้องเข้าไป สอบถามทักทายก่อนนะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆ FC นะครับผมเนาะ วันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวของเรา สูตรเม็ดเดียวของเราผมให้วิ่งนะครับ ผมให้วิ่ง ไปที่0 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4นะครับผม เน้นรอบปกติ ลอง VIP นะครับผมเนาะ สายรูดก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49นะครับผม3ตัวผมให้หลักร้อยไปที่เลข0นะครับ ก็จะเป็น0 4 5 0 4 7นะครับผม นี่เลยนะครับ ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะผมให้ไปที่ 40 45 47 49นะครับผม5 4 9แล้วก็48นะครับเนาะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้มา ปังๆเด้งๆนะครับทั้ง4นอยก็แล้วกันเนาะหรือใครชอบตามผมก็นี่เลยเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับ ใครไม่ชอบรูด4นะครับก็เอา0มาประกบคู่ได้ นะครับ อาจจะเป็น 00 เนาะ05 07 08 09นะครับประมาณนี้เนาะก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ